เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม เชอรี่จังนะครับผม วันนี้พาออกมาเดินเล่นนอกบ้านนะครับ หาหญ้ากิน อาหารนอกบ้านนะครับ เราได้ออกกำลังกายนะครับผม หลายกิโลดูครับผมเดินออกมา มีแต่ป่ามันเลยนะครับผม บริเวณนี้ก็ไม่ได้ใช้ยานะครับผม ก็แปลงนี้รู้กันดีนะครับ กับเจ้าของสวนนะครับ ไม่ได้ใช้ยา ฝนไม่ตกนะครับผม ทางแต่ก่อนก็ใช้การได้นะครับทางเส้นนี้ น้ำตกฝนตกมาน้ำเซาะไปมาก็ ลึกลงเรื่อยนะครับลึกไปเรื่อยจนรถใช้เดินสัญจรไม่ได้นะครับรถ แซกๆไปมอเตอร์ไซค์พอมาได้ แต่พวกรถกระบะเนี่ยหมดสิทธิ์เลยนะครับผม มันลึกลงไปเรื่อยครับน้ำเซาะ ทางเข้าไร่เข้าสวน มันจะหนาวแล้วครับ ท้องฟ้า โล่งนะครับ ไม่มีครึ้ม ได้ออกมาข้างนอกบ้าง พอมีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาก็ได้ออกมาข้างนอก กินอาหารนอกบ้านนะครับ เอาจริงชอบกินหญ้าแบบกินชอบรากไม้แบบนี้เหรอ เลือกกินสมุนไพร รากเขียวไม่กินเนาะ ฟังเสียงไร เร็ว ออกมาทั้งทีก็ไปกินให้ นั่นหน่อย หากินหาถูต้นไม้ ขึ้นไป ถูเลย ขึ้นไปถูเลย เอิญ ขึ้นไป ขึ้นไปเอิญ ถูก่อน อึบขึ้น เสียงลมมาเลยออกมาเลย <laughs> รีดรีด แล้วเราจะไปอาบน้ำกันต่อนะครับไปเล่นน้ำต่อเด้อครับผม หลังออกจากป่ามานะครับออกจากป่าหญ้ามาก็ต่อนะครับผม เล่นน้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับก็เข้าบ้านนะครับผม เล่นน้ำก่อนเข้าบ้านนะครับ หลังจากไปกิน หญ้ามา ก่อนกลับบ้านก็แวะลงเล่นน้ำก่อนนะครับ ล้างเนื้อล้างตัวก่อนเข้าบ้าน แช่อยู่เลยแช่ให้เย็นชุ่มฉ่ำไปเลย แช่ไม่ขยับเลยนะครับ นิ่งเลยวันนี้ นู่น ด้านหลัง ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องครับ ปล่อยของเสียออก โอ้ เอาร้อนร้อนร้อน ร้อน ตักบนแล้วบน บนสูง ตักบน บนแล้วบน บน บนเลยบนสูงตักตักบน สูง สูงเลยสูง เอออีกทีอีกที บน เออ อีกอีก อีก บนมามา บนมา อีกที บนเลยบน บน บนสูง ตักอีก ตักบนอีกที บน โอ้ แช่แล้วก็เล่นต่อ มา ไป เรามาเข้าบ้านกันเถอะ ขึ้นจากน้ำครับผมกลับบ้านได้ กินหญ้าเล่นน้ำเข้าบ้านเลยนะครับ ไป เจอวัวเจอ เจอทีไรก็มีเสียงร้องทุกที แอบ ไปเลย รถทำไมมาแรงแค่วัยรุ่นบ่เฮ้อ ไป ไปเดี๋ยวไป เดินตรงๆ มองหน้ามองหลังอยู่ได้ เอ๊ะมันลมหนาวทั้งหมด เปลี่ยน ทางนี้ไม่ตกหรอ ไป ยังน้ำไหล น้ำไหลน้ำไหลน้ำตก โอ้บ้านวันละนิดจิตแจ่มใส คือวัวที่ไรร้องทุกที โชว์ท้ายหน่อย นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม กราบขอบคุณนะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ